ประเทศไทยพร้อมผลักดัน นะครับสองด้าน ข้อหนึ่งคือความเชื่อมโยงในมิติต่างๆ connectivity สี่ด้าน การลงทุน เพื่อเพิ่มมูลค่าทางการค้าผ่านกรอบความร่วมมือต่างๆ สส่งเสริมให้ระบบโลจิสติกส์เป็นไปได้อย่างอย่างสะดวกสบายไร้รอยต่อ ด้านดิจิตอลนะครับใช้พิจารณา เริ่มพัฒนาโครงการเจรจาความตกลง ดี ป้า Digital Economy Framework Agreement ซึ่งเราจะผลักดันให้มูลค่ากว่า สอง ล้านล้าน โดยที่ประเทศไทยเป็นประธาน ด้านประชาชน People to People Exchange ผ่านการ ทำผ่าน Soft Power เศรษฐกิจสร้างสรรค์ แล้วก็ข้อที่สองที่เรามีการผลักดันก็คือเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับ ซึ่งไทยเองก็ ร่วมมือกับออสเตรเลีย ในการทำให้เกิดระบบนิเวศ อี วี ที่ครบ นะครับ แล้วก็การพัฒนาทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฮโดรเจน หรือว่าแอมโมเนียด้วย พบผู้นำเอกชนหลายๆบริษัทนะครับ หก บริษัท ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอุตสาหกรรม ทางด้าน Clean Energy แล้วก็ทางด้าน การเงินการลงทุนนะครับ ก็มั่นใจครับว่ามาคราวนี้ใช้เวลา สอง วัน แล้วก็ได้พบปะกับผู้นำต่างประเทศ ได้พบกับบริษัทชั้นนำทุกที่เกี่ยวข้องของการลงทุน หก หก บริษัท รวมถึงทั้งได้มีการพบปะผู้นำอาเซียน ได้มีการพูดคุยกันในวงอาเซียนออสเตรเลีย ซึ่งมั่นใจครับว่าประโยชน์ของประเทศไทยได้แน่นอนว่าทางด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงครับ